โอ้ เอาก็ต่างฝักหมอเป็นทีเรียบแทนแทนแทน อ้าวนายมกุลกินกับ อยากบ้างหมอ แล้วโมก็จะกินข้าวกับ หนึ่งสองสามทุกคนมาเบิ่งถ้วย
And I know all the feelings that we shared are in the past. Mm-hmm. And I know your relationships are.
ตอนนี้ฟ้าก็เริ่มแลดมาแล้ว เราก็จะมาลุ้นกันว่าว่าคุณจะล้างไฟติดหรือบ่ทุกคน เพราะผ้าหากะฝนเสาสิเนาะ ยานแต่ว่าคุณหันเจียนล้างไฟบ่ติดว่าซั่นซะ เราจะมาลุ้นนำกันเบิ่งว่าว่าคุณสิล้างไฟติดบ่ส่วน SaoMo ก็เป็นหวัดตอนนี้ ซุปขี้หมูอยู่กรีดจะเลดเด้ หลังจากนั้นวะ
อืม
คือบ่เอาก่อนสาวซิ
อืม
กว่าเอาก้อนหิน
ฝากเถอะปิดไฟแล้วแล้ว
เฮาจีอันหลังกินต้มมี่ซื่อๆเนาะทุกคนเนาะส่วนปลากับปูหันเฮาจิไปตอนคุณแม่ของบ่าวกุนเนาะไปตอนแม่ย่าว่าซั่นซะ ส่วนนั้น เมนูเฮาจะกินแท้ๆแม่นเฮาจะกิน ต้มยำปู <laughs> มากุนบ่เจียปูซะหน่อยหนึงว่าซั่นเด้ทุกคน เราก็เลยว่าจะกินต้มยำปูเนาะส่วนหวาน ปลาปูเฮาก็จะเอาไปไว้อยู่เฮือนว่าซั่นซะเฮาจะกินหน่อยเดียวซื่อๆเนาะ บ่กินหลาย แต่ว่าก่อนสิว่าอันอื่นนั่นเฮามาลุ้นเบิ่งว่าว่าคุณหันนั้นเราจะล้างไฟลุก หรือบ่ ถ้าบ่ลุกนี่ก็ยังเป็นปัญหาอยู่นี่นะ ค่อยๆใจเย็นๆคือน้ำลวกไก่บ่คุณ
เพราะฝนตกช่วงนี้ ฝนตกแล้วก็ฟืนเปียกหมดพี่น้อง ทากก็หลายเนาะ ในป่าจะบ่สบายคือกับอยู่ในบ้านในเรือน
แม่นตัวทะ
ปานใด
ตัวทากหลายหลายเมื่อกี้ คุณจะกินต้มหมี่ได้ไหม เราก็จะกองน้ำเสระวางเออกองไฟเสระวางข้างน้ำเนาะทุกคนเบิ่งไหมเบื้องนี้ซ้ายมือก็แม่นน้ำไหลมาขวามือก็แม่นน้ำไหลมานี่ เริ่มแล้วเริ่มควันขึ้นมาแล้ว อ้าวอ๋อทุกคนจะได้กินแท้ว่าต้มมีมาม่านี่ ไฟเราก็กำลังลุกเรียบร้อย นี่
อืมควันกึบเลย
ตาเอสบายดีทุกคนอีกเถื่อหนึ่งเนาะหลังจากที่เฮาเอาอัน อาหารแล้ว SaoMo พาทุกคนเดินทางแล้วว่าการเส้นทางเฮาเป็นจังไดตอนนี้เฮาก็จะพาทุกคนมาเบิ่งบ่าวกุนหลังไฟ แล้ววันที่เฮาเฮ็ดกินเนาะดี ดีไฟเฮาก็ประมาณนี้ คุมไฟเฮาอันนี้เนาะ นี่บ้านเฮาอยู่ก็ประมาณนี้ อันนี้ก็แม่นบ่าวกุนคนรอพระเอกประจำสอง SaoMo สาวไตแหลงนั่นเอง <laughs> นี่
ก่อไฟเรียบร้อยแล้ว
ก็ไฟก็เป็น ตอนนี้เราก็ไฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ
เดี๋ยวจะมาล้างปลาทำอาหาร
จะเบิ่งบ่าวกุนล้างปลาล้างหยังเฮ็ดอาหารให้ SaoMo กินเนาะ เพราะบ่าวกุนพา SaoMo มาทุกละกรรมลำบากบ่าวกุนต้องรับผิดชอบตอนนี้ก็ถึงตอนเที่ยงแล้วสั้นๆก็ถึงเวลาเวลาเราทำมาหากินเรียบร้อยครัวกินไปทุกคนไปเบิ่งบ่าวกุนกันเลย เป็นยังไงอ๋อ นี่อันนี้ก็แม่นนั่น ปูที่เฮาสอกมาหลายเนาะ ว่าคุณก็จิเอาไว้ บันส่วนหนึ่งเอาไว้ให้คุณหญิงส่วนหนึ่งเฮาก็จะเฮ็ดกิน มีน้อยกินน้อย นี่วิธีขาปูของชาวบ้านพื้นเมืองของเขา
นี่ได้ปูอยู่เลย พอได้อยู่เลยปู นั่นแหละทุกคน ปู
เรียนลำดับดีๆแม่บอกกุนนี่เนาะ ทุกคนนี่ จะโมจะเลี้ยงอู้
อู้
ทุกคน บอกกุนเกือบเฮ็ดปลาเฮา บ่ได้กินเกือบเฮ็ดปลาเฮาหลุด อืม เกือบแล้วเกือบแล้วนี่ นี่ก็เป็นปูที่ว่ากุนสอกไร
อืมปู
ว้าวว้าว
ก็ได้อยู่เนาะก็พอได้อยู่มีตัวที่จกได้เด้แล้วก็ตามก้อนหินเด้
แม่ทุกคนเบิ่งไฟเฮาก็ลุกดีดี เสื้อบองไม้ไว้ว่ากลับบ้านนะหรือไปซื้อถุงยาง เฮ็ดหยังไง
ใส่บางไม้เลยก็ได้
ปูก็ใส่สองสามตัวเท่านั้น
จะจะล้าง
อ๋อมีกบมีเขียดหวยตัวหนึ่ง
มีประพันธ์เลย มีน้อยก็กินตามน้อย
ความจริงก็ยังมีหลายแหละแต่ว่า เราเอาหน่อยเอาเนาะเอาเป็นพอเป็นวิธีว่าซั่นซะเป็นพิธีเอาไว้ให้มัน
ปูจะกินจักตัว
สามตัวก็เลย
กินสามตัว
เอาไว้ให้มันนั่นเกิดแม่แฟลูกเอาไว้ให้ลูกให้หลานได้มาอีนมาเที่ยวมาชมอีก
อ้าวนี่ไปให้คุณเป็นแม่
ไปหาไปเบิ่งวิธี เอาน้ำมันอยู่เฮือนหาว่า เห็นปะ
อันนี้จีใหม่เมื่อนะเดี๋ยวนี้
มันเป็นยางสิวะ
อืม
ต้มน้ำเลย ล้างดีๆเด้อว่าคุณเด้อ
อ่ะโม่ขึ้นไปเหยียบมันยังถึง
โอ้ เอาก็ตั้งหม้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วสามตัวปูน่ะนี่
ไปเอาอันหอมีมาให้ดู บ่เอาสิใส่น้ำ ต้มยำของมันเอง
อืม
เกี่ยวข้าวแห้งแล้ว
พอประมาณ
<laughs> พา SaoMo มา เอาใส่ชีวิตอยู่ในป่าครั้งแรกพี่น้อง
มากินต้มมี่เอาเมนูง่ายๆ <coughs> ยำยำช้างน้อย ยำยำหมูสับ
มาหินแตกเลยแบบนี้
ว้ายปวดแล้วโตะบ่ให้ไข่แตกเลยเธอ
บ่แตกนั่นเลยที่ใส่มีอยู่
ก็เหอะมันสุกแล้วก็จังไส้บ่มีน่ะ โอ้ ที่หัก โอ้เธอก็จิตอน
อืม
เอาใส่อีกหน่อยนึง ต่อค่อยๆ คือเย็นๆคือน้ำดอกไก่ อืมเธอนั้นเธอวันฟดหัน เพราะว่าว้าวตอนนี้เราก็ฟดแล้วสมูก็ เริ่มแล้วเริ่มมีอาการหิวข้าวแล้ว จะได้กินละ
หอมเนาะ กลิ่นหอมหอมทุกคน
อยู่น้ำภูน้ำเขา ถ้าใครแป๊บหนึ่งเราค่อยเอาเส้นหมี่ลงปูเสือไก่จะสุกแล้วปูนะ ไฟเราก็ลุกอยู่ว่าบ่คุณ
อืม
บริเวณข้างๆก็จะเป็น อัน ตองกล้วยและก็จะแม่นตองจริงตองที่เขาเจ้าเฮ็ดอัน ข้าวต้มเนาะข้าวต้มคือเตดเวียดบ่หรือว่าเตดอัน SaoMo ก็คือกันก็จะแม่นเอาอันตองอันนี้มาเฮ็ด SaoMo จะพาทุกคนเบิ่งอันตองอัน เขาเจ้าเฮ็ดข้าวต้มหั้นเนาะดี นี่ทุกคน อันนี้อยู่บ้าน SaoMo เขาเอิ้นตองจริงตองเฮ็ดข้าวต้มหันยามเดือนหนึ่งเดือนสองมาเราก็จะมา เอาตองตัวนี้เนาะไปเฮ็ดข้าวต้ม ยามกินเตดเนาะเตดเวียดเตดลาวก็มีคือกัน อืม
ก็ตัวปูกิน
แต่ปูอย่าเกาะไข่สิ อ้าวเธอหักเลยวะ
อืมคันเราบ่ฮักแล้วมันจะยาก
มากินคำหนึ่ง
ฮะ
กินคำ แทนแทนแทนสุกเป็นทีเรียบร้อยแล้ว
เสื้อจะบอก
ตอนนี้เราก็จะได้กินรับประทานแล้วนี่ทุกคน
สุกได้เลยพี่น้อง
สุกแล้วเด้อสุกแล้วเด้อ
เราจะซิมให้เบิ่งเนาะ
อ่ะให้ปลากุนซิมให้เบิ่งซะ ยังไง แซ่บอยู่ปะ
อืม แห้งกินแห้งนัว
อ่าบ่กุนคือเลยฟิล์มคักๆเลยว่ะ
すごいอิโอนามุโตะ
อ้าวนายมุกุลกินกับกินนั่นกลางแม่น้ำเลยวะ
แม่นแล้ว
กินกลางสายน้ำเลยวะแม่อันนี้บอนเฮาโต๊ะเฮากินข้าวเนาะ
อืม
ส่วนนี้เป็นบอน SaoMo หนัง SaoMo ก็จะหนังละ
ง่ายๆแบบนี้เลย
นี่ทุกคน
ความเท่อะใส่ดี
เฮาก็จะมีข้าวด้วย มีข้าวกับมีถูกหยากปากหมองพด สโมก็จะกินข้าวกับมีให้ทุกคนเบิ่ง
โอ้ SaoMo เข้าป่าครั้งแรก เป็นแนวใด SaoMo โอเคอยู่บ่
รสชาติมันก็ถือว่าโอเคอยู่เพราะว่า มันสวยแล้วเนาะมันก็เลยแบบ SaoMo ก็อยากกินข้าวไปแล้วสินะก็เลยให้มันอากาศ ให้มันแซ่บได้เพราะว่าครั้งแรกเลยทุกคนที่ SaoMo กินปูนี่นะอันนี้เป็นหยังเธอ นี่
ฮะ
ไข่มัน
อืม
แบบ นี่ปูเน้นๆ
บ่ฮู้กินมากินอะไร
เอ้ย
งู
สมมติจะกินแต่แขวมันซื่อๆกินแต่แขวโตๆมันเนาะ
<coughs> เขียว
ชิมกันเลย อ่า มันแข็งแข็ง มันมีเนื้อบ่
มีบ่เนี่ย
เนื้อมันอยู่นี่
อืมโอ้เนื้อมันมันดีสุด กินเบิ่ง SaoMo
นี่เนื้อมัน กินน้อยอยู่น้อย เชื่อน นี่ SaoMo ก็เป็นวัด อืมเนื้อเน้นเน้นมาพาทุกคนกินต้มมีก่อนเนาะเมนูหลักของเรา โอ้ยอยู่นี่ก็มีแขวมัน เอาขาวกับมีใครเคยกิน นี่ หนึ่งสองสามทุกคนมาเบิ่งถ้วย จานไม้หมูกุนนี่นี่ไม้หมูกุนห่างกับผลิตขึ้นมาเอง ว้าไม้หมูกุนคือรอแห่ว่ามื้อนี้ มีการผลิตจานเด้ เฮากินข้าวก็เดินทางมาฮอด ไก่จะหมดแล้วทุกคนนี่ยังแต่ปู
โอ้ปูสองตัว
นี่ทำไมหมูกุนกินปูเหรอเบิ่งมั้งกินอ่ะ
ฮะ
ฮะ คือเป็นตาแซ่บแท้ว่า
อืม ปูว่ะ
อะ
โอ้
โอ้เลือนเรียกเลือน
กินปูก็แกะแบบอืม
เฮ็ดแบบไร
อืม
อ่า
อืมอันนี้ก็ ทิม กินแต่เนื้อมันนะนี่
อืม
อืม
นี่
อืม
อ๋อกินแบบนี้นี่เนาะ
อืม
สมุนบ่บ่ค่อยจะได้กินปานใด โอ้ย ทุกคนคลิปนี้ท้ายนี้เฮาก็เบิ่งบ่าวโมกุลกินนั่นข้าวซะเนาะเดี๋ยวยังจิบ่เห็นสาวโมแล้วก็จิประมาณนี้ดอกเด้ทุกคน ฝากทุกคนไปติดตามคลิปต่อไปของสาวโมได้เด้
เอฟอ
ออันนี้กันอีกแล้วทุกคนเฮาก็กินข้าวกินน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ตอนนี้เฮาก็ถึงเวลาพาควรกลับ เนาะ เฮาก็จะกลับเฮือนเฮาเนาะเอิ้นขวัญขวัญมายาวมาเฮือนเด้อขวัญสาวโมเบากุลเด้อกลับยาวกลับเฮือนนำ เนื้อกับตัวเด้อถึงเวลากลับแล้วเฮาก็กลับเนาะ เฮามาอยู่นี่ก็ใช้เวลาประมาณ สามสี่ชั่วโมงคุณที่บอกทุกคน นี่ทางหลังเฮาก็จะแม่นสวนกล้วยสวนอ้อยเนาะคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ท้ายนี้หมู่ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีฝาก ฝากทุกคนไปกดไลค์กดติดตาม กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวโมเฮ็ดคลิปต่อๆไปเลยเนาะอันนี้ก็จะแม่นบ่อนนั่นประชาชนชาวบ้านเขาเจ้ามาเลื่อยไม้สิเนาะทางหลังเฮานี่ อ้าวว่าคุณยังบ่เคยมาวะ มาเฮาย่างไปถามว่าคุณ อู้ตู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  นี่ สมโมก็เป็นหวัดขอโทษขออภัยนำที่สั่งนำโมกะเลดกะลาด <laughs> เบาคำบ่สุภาพอีกแล้วสมโมนี่ขอโทษขออภัยนำหลายๆเนาะ บาย ถึงเวลากลับแล้วท่านี้ก็จะไปว่า อู้ต้นไม้ก็ใหญ่ๆก็ กลับเฮือนเฮากลับบ้านเรารักรออยู
ไป่ ทุกคนกลับบ้านกันเนาะ หลังจากที่เราเข้ามาป่ามาชมธรรมศาสตร์แล้วก็มา เฮ็ดอาหารกินเนาะหาอยู่หากินตามแบบวิถีชีวิตของชาวพื้นเมืองเราอยู่ทางเขตเฮาพี่น้องก็จะประมาณนี้เนาะเป็นจังใดก็ฝากทุกคนถ้าหากว่าฮักมักก็อย่าลืมพี่น้อง กดไลค์เด้อไป
ไป